สวัสดีครับ คลิปตอนนี้ก็เป็นตอนที่หกแล้วนะครับ อตอนนี้เราก็มาดูนะครับเกี่ยวกับการ ดาวน์โหลดคะแนนนะครับคะแนนที่เราเก็บไว้นะจากนักเรียนแต่ละคน เราจะส่งออกคะแนนเป็นไฟล์ Excel หรือ Google Sheet นะครับเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆนะครับ อตอนนี้ในห้องเรียนต่างๆนะครับที่เรามีอยู่นะครับผมก็เข้ามาที่ ในห้องของครูโรงเรียนทรายขาววิทยานะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนี่ก็มาที่ ดูทั้งหมดตรงนี้นะครับที่ดูทั้งหมดตรงนี้ ดูงานนะนะครับ กดเข้าไป เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ กดเข้ามาแล้วนี่เราก็จะเห็นงานนะครับที่เป็นลักษณะ แบบนี้นะครับกิจกรรมที่เท่าไหร่ส่งแล้วเท่าไหร่ นะครับมอบหมายแล้วมีคะแนน กี่คนอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ สังเกตนะครับสังเกต ที่เป็นจุดสามเหลี่ยม เนี่ยนะครับ เป็นจุดสามเหลี่ยมเนี้ย ต่างๆเหล่านี้ นั่นก็หมายความว่าเราสามารถ กดเข้าไปได้นะ กดเข้าไปได้ดูนะครับตรงนี้ทำอะไรได้บ้างอ่าทำเครื่องหมายว่าตรวจแล้วทำเครื่องหมายว่าตรวจแล้วทำเครื่องหมายว่าตรวจแล้วนะครับตอนนี้เรายังไม่ได้ทำเครื่องหมายอะไรนะครับ อันนี้รอการตรวจ นะครับรอการตรวจก็หมายความว่าเคยอธิบายครั้งไปแล้วนี่เรายังมีคนที่ยังไม่ส่งงานอยู่อันนี้เราก็รออยู่นะครับอันนี้เรา ให้คะแนนหมดแล้วเมื่อให้คะแนนหมดเราก็รอการตรวจเราก็ติ๊กเป็น ตรวจแล้วได้หมดนะครับแต่ตอนนี้สมมติว่าเราจะส่งออกคะแนนนะครับเราจะส่งออกคะแนน การส่งออกคะแนนนะครับเราก็มาติ๊กที่เป็นเครื่องหมาย มาติ๊กที่ให้คะแนนแล้วขอโทษนะครับติ๊กที่ให้คะแนนแล้วสักกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งนะครับ สมมุติว่าผมมาติ๊กที่ให้คะแนนแล้วตรงนี้นะครับ อ่า อ่าย้อนกลับไปใหม่นะย้อนกลับไปใหม่จะได้จะได้ชัดเจนขึ้นนะครับ อ่าจะได้ชัดเจนขึ้น มาที่ชั้นเรียนนะครับ มาที่ชั้นเรียนชั้นเรียนแล้วมาที่ห้องเรียนเงี้ยนะครับครูโรงเรียนทรายขาววิทยานะครับ กดที่ทั้งหมดทั้งหมดแล้วก็เห็นงานเห็น งานที่มอบหมายงานที่ตรวจแล้วนะครับ เราก็กดที่ตรวจแล้วที่ให้คะแนนแล้วเนี่ยครับกดไปสักกิจกรรมหนึ่ง กดเข้าไป พอกดเข้าไปปั๊บเราก็จะเห็นนะครับ เป็นสองช่องใหญ่ๆ นะครับช่องนี้ก็คือ นะครับเลือกบุคคลเป็นรายบุคคลนะครับ อันนี้ก็งานทั้งหมดนะครับงานทั้งหมด นะครับ อันนี้เป็นงานชิ้นที่หนึ่งที่เรากดเข้ามานะครับของแต่ละคนที่ส่งมา คราวนี้ผมเลือก นักเรียนทั้งหมดนะครับเลือกนักเรียนทั้งหมด กดดูนะครับ กดเลือกนักเรียนทั้งหมดก็จะมีเครื่องหมายติ๊กถูกที่นักเรียนทั้งหมด เมื่อติ๊กถูกหมดแล้วก็มาดูที่ฟันเฟือง นะครับ ที่เป็นฟันเฟืองอยู่ตรงนี้นะครับที่มุมขวาด้านบน แล้วก็กดเข้าไป พอกดเข้าไปเราก็จะเห็นว่า คัดลอกคะแนนทั้งหมดไปที่ Google Sheet ดาวน์โหลดคะแนนทั้งหมดเป็น S เป็น ซี เอส วี ก็คือคล้ายๆไฟล์ Excel เป็นไฟล์ Excel อย่างหนึ่งนะครับดาวน์โหลดคะแนนเหล่านี้ เป็น ซี เอส วี นะครับ ซี เอส วี อันนี้ก็ ซี เอส วี ทั้งหมด เหล่านี้ก็คือเราเลือกเป็นบางคนนะครับทั้งหมดก็คือเลือกทั้งหมด เอ่อผมทดลองแล้วนะครับการดาวน์โหลดเป็นไฟล์ ซี เอส วี นี่เป็นไฟล์ Excel เมื่อเราดาวน์โหลดมาแล้วนี่ ตัวอักษร อ่านไม่ออก ขาด มันเป็นเป็นมันมันเหมือนกับว่ามันผิดพลาดอะไรกับโค้ดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ก็อาจจะขึ้นกับอยู่กับโปรแกรมหรืออะไรก็ยังไม่แน่ใจนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้เรามาเลือกแต่เป็นคัดลอกทั้งหมดไปที่ Google Sheet นะครับคัดลอกทั้งหมดไปที่ Google Sheet อ่า ลองดูนะครับ อ่าเนี่ยเราก็จะได้เห็นไฟล์ Google Sheet นะครับที่เป็นคะแนนต่างๆทั้งหมดเลย เอ่อทดลองครั้งแรกเมื่อกี้ก็ไม่ผ่านนะครับเพราะว่าผม ล็อกอินอีเมลเข้ามานี่หลายชื่อ พอล็อกอินอีเมลเข้ามาหลายชื่อนี่มันก็ค้างอยู่ในระบบบางชื่อนี่ไม่มีสิทธิ์เข้าถึงไฟล์ที่แชร์เพราะฉะนั้นท่านใดที่ กดคัดลอกเข้ามา Google Sheet แล้วก็ปรากฏว่ามันบอกว่าต้องสลับบัญชีหรือต้องขอเข้าสิทธิ์เข้าถึงบัญชีก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ลองค้นดูว่าเราล็อกอินเข้ามากี่อีเมลแล้วบางทีมันในในในเครื่องในระบบไปติดอยู่ที่อีเมลที่เราไม่มีสิทธิ์เข้าถึงนะครับเราก็จะได้ไฟล์คะแนนตรงนี้ออกมาหลังจากนั้นเราก็มาที่ไฟล์ตรงนี้ครับ มาที่ไฟล์ มองเห็นไหมครับ มาที่เมนูไฟล์อันนี้นะครับ กด ไฟล์ แล้วก็ดาวน์โหลดคราวนี้นะครับเราจะดาวน์โหลดเป็น พี ดี เอฟ ก็ได้ดาวน์โหลดเป็นไฟล์ Excel ก็ได้ถ้าเราดาวน์โหลดมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้ได้ไฟล์ที่สมบูรณ์นะครับจะทำให้ได้ไฟล์ที่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ได้คะแนนไปนะครับ สมมติว่าผมกดไฟล์ นะครับ ดาวน์โหลดเป็นไฟล์ Excel นะครับ เครื่องก็จะดาวน์โหลดนะครับจะดาวน์โหลดขึ้นไป นะฮะ ลองเข้าไปดูนะครับเราก็เปิดไปที่อันดาวน์โหลดมานะครับ มีฟ้อง นะครับ จะแก้ไขไหม เปิดการใช้งานแก้ไข นะครับ โอเคเนี่ยนะครับเนี่ยไฟล์ที่ดาวน์โหลดออกมานะครับ ก็เป็นไฟล์ Excel ที่เราสามารถนำไปใช้ได้ นะครับไปนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับนี่คือ เมื่อ ต้องการคะแนนทั้งหมดที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเก็บรักษาไว้หรือเอาไป ใช้ประกอบกับรวมกับคะแนนอย่างอื่นของนักเรียนนะครับก็จะเป็นประโยชน์นะครับในการดาวน์โหลดหรือส่งออกคะแนนเป็น Google Sheet หรือเป็นไฟล์ Excel นะครับสำหรับคลิปที่หกก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ